เป็นสักขีพยาน เขียนชีวประวัตินี้ลูกเนี่ย ไม่งั้นมันก็เป็นตำนานเฉยๆ ตำนานที่เป็นความจริง เหมือนหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้นั่นลูกนั่นตำนานที่เป็นความจริง ตำนานสอนเรื่องมรรคเรื่องผล เรื่องโสดาเรื่องสกิทาคาเรื่องอนาคาเรื่องพระอรหันต์นั่นลูกเป็นตำนานที่เป็นสัจจะความจริง พอจะได้ศึกษาความรู้ปฏิบัติตามนั่นลูกนั่นลงใจ การรู้เห็นก็ลงใจนรกสวรรค์ ตายก็ตายใหม่อยู่แบบไหนรู้เห็นนี่นะ นั่นในลูกคือตำนานที่เป็นความจริง ส่วนมากตำนานนี้ก็เป็นตำนานที่เล่าขาน เป็นสิ่ง ที่แปลกปลอมหรือของปลอมมากกว่าไง แต่ตำนานในพระพุทธศาสนาเนี่ย เป็นตำนานที่เป็นของจริง ปีพ.ศ. 2538 ปีพ.ศ. 2538 พ่อทราบถึงตำนานความเป็นจริงของพระพุทธศาสนาไง ปีพ.ศ. 2538 ตอนแรกก็อยู่เป็นปกตินะลูกนะ ปี 38 คือเห็นตำนานที่ความเป็นจริง ครั้งแรกในชีวิตนะ แต่ว่าที่รู้ที่เห็นเป็นตำนานนานแล้วลูกตั้งแต่เป็นหนุ่ม แต่ก็ยังไม่แน่ใจ การรู้การเห็นการอะไรนี่ก็รู้เห็นมานานแล้วแต่ไม่แน่ใจไง ที่มาแน่ใจ เพราะมาเห็นตำนานที่เล่าขานเรื่องพระอรหันต์ ว่าหลวงพ่อชาสุภัทโท เอาหลวงปู่มั่นบุริสโตหลวงพ่อชาสุภัทโทเป็นพระอรหันต์ อันนั้นก็เลยมีเพื่อนเขาเอา พระธาตุ กระดูกของหลวงพ่อชาสุภัทโทมาให้ดูนั่นในลูกนั้นปีพ.ศ. 2538 พ่อจึงทราบว่าตำนานในพระพุทธศาสนานี่ ไม่ใช่ตำนานที่เล่าขานต่อกันมาเฉยๆ หากเป็นความจริงไง หากเป็นความจริงอย่างนั้นไง ลงใจเลยพ่อเนี่ย ตัดสินใจ เก็บสิ่งของต่างๆและเตรียมพร้อมที่จะออกบรรพชา คือเห็นของจริงไงดูมัน ตอนแรกก็มีหนังสือเป็นตำนานในตำรา เขาเรียกว่าตำนานแล้วก็ฟัง อ่านแล้วก็ฟัง เพราะเป็นตำนานที่เล่าขานมา 2,500 กว่าปียาว ใช่หรือไม่ใช่ ลองปฏิบัติดู ก็รู้บ้างเห็นบ้างแต่ก็ไม่ลงใจไง เป็นผู้ว่าเป็นการ รู้การเห็นอีกแบบหนึ่งแต่ที่ลงใจก็นี่แหละของหลวงพ่อชาสุภัทโท ลงเลยพอหลวงปู่ลงแล้วก็เตรียมงานเลย เตรียมงานไม่ใช่ตำนาน ที่เล่าขานเฉยๆนี่นะว่า มันเป็นตำนานที่เป็นความสัตย์ความจริงสมควรยิ่งที่เราจะเข้าไป ประพฤติปฏิบัติตามตำนานนั้น พอเชื่อที่สุดเชื่อแห่งที่สุดลึกลงที่ใจว่าเป็นของจริง บุญมีจริงบาปมีจริง นรกมีสวรรค์มีพรหมโลกและเมืองพระนิพพานมี ปฏิบัติอย่าง ปฏิบัติแบบไหน จึงจะได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ปฏิบัติแบบไหน จึงจะไม่ตกนรกหมกไหม ปฏิบัติแบบไหนจึงจะเข้าสู่ที่ปรมังสุขขังเรียกว่าเมืองพระนิพพาน ศึกษาในตำนาน แล้วก็ลองปฏิบัติดู เริ่มจิตใจนี่เริ่มที่จะฝักใฝ่ทางด้านนั้นไง เชื่อรู้เห็น พวกนรกบ้างพวกจิตวิญญาณบ้างพวกเขาจะลากวิญญาณลงนรกบ้าง โอ้ลงเลยพ่อนี่ ตั้งแต่เป็นฆราวาสพูดให้ฟัง ผมนึกว่าตำนานนี่เป็นของปลอมไง อ๋อตำนานนี่เป็นของจริง มุมานาบางปันเลยเรานี่ ไม่วุ่นวายทางด้านโลก วุ่นวายถ้าวุ่นวายก็วุ่นวายทางธรรม ทำไมจึงว่าวุ่นวายเพราะมันฉุกละหุกไง ใหม่ๆมันก็ต้องวุ่นวายเป็นของธรรมดาใช่ไหมล่ะมันเราก็ทำการทำงานมันก็ต้องวุ่นวาย จะเอาอะไรมันก็ลงไม่ลงใจยังไม่แน่ใจมันก็ฉุกละหุกมันก็วุ่นวาย กลัว พอจะพูดให้ฟังว่าผู้ที่ตกนรกหมกไหมนานๆนี่ นานมากนี่ เวียนว่ายตายเกิดในการตกนรกหมกไหมนี่ มันจะเข็ดหลาบ การเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็เข็ดหลาบ การเกิดเป็นมนุษย์ก็เข็ดหลาบ การเกิดเป็นเทวดาก็เข็ดหลาบ การเกิดเป็นพรหม ก็เหมือนกัน ผู้ที่เกิดนานๆนี่ เพราะว่า พอรู้พอเห็นพอศึกษาในตำนานนี่ มันลงที่ไม่ตกนรกไง มันลงที่ไม่เกิด มันลงเข้ามาอย่างนั้น ไม่เกิดในโลกที่มีแต่ความทุกข์ เกิดในโลกที่ไม่มีความทุกข์มีไหม ลงนั่นพ่อนี่ไม่เหมือนหมู่นะ พอรู้นี่ลูก มันรู้ที่ใจนี่คือลงที่ใจนั่นมันจะลงแบบ ลมๆแรงๆนี่มันลงที่ใจ ศึกษาความรู้ดูพอได้เห็น หมู่ได้เอากระดูกของหลวงพ่อชาสุภัทโทมาให้ เอาหนักเลยพ่อนี่ ศึกษาความรู้ด้วย ปฏิบัติด้วย หมุนเลยใจนี่เนี่ย ไม่อยู่เป็นสุข ตั้งแต่แรกมันก็นิ่งของมันอยู่ตามภาษาทางโลกใช่ไหมล่ะ แต่พอมันทราบเรื่อง อธิธาตของพ่อแม่กูที่ได้รู้ได้เห็นได้จับต้องดูนี่มันก็เลยหลงของมัน เพราะว่าการตกนรกเรามันตกนรกได้จนเข็ดหลาบ คือตกนรกมาก ขึ้นจากนรกก็มาเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์บ้างเป็นเทพเทวาบ้างได้ฌานได้ญาณก็ไปพรหมโลกได้รูปฌานก็ไป อรูปภพ มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปของมันนานอักโข มันจึงไม่คิดที่จะไปไหนอีกไง เพราะแน่ใจว่าสถานที่หนึ่งที่ไม่ตกนรก มันต้องเป็นของมันมาดูกันถ้าไม่เป็นของมันมาแล้วมันจะเข้าไปได้ยังไง ขณะคิดถึงว่าเราจะไปอรูปภพนี่ มันก็ยังจิตประวัติว่าเมื่อออกจากอรูปภพต้องตกนรกนั่น ก็แสดงว่ามันไปมาแล้วมันจึงเข็ดหลาบ ถ้าจะไปพรหมโลก สิ้น ฌานสิ้นญาณในอรูปภพ มันก็ต้องตกนรกอีกนั่น พอได้ญาณได้ฌาน จึงเข้าสู่รูปภพได้ พอได้ฌานจึง อรูปฌานจึงเข้าสู่อรูปภพได้ไง พอได้รูปฌานก็ มันน่าจะอยู่อย่างนั้นไงดู มันก็ไม่เอาไงมันกลับว่าเมื่อออกจาก รูปฌานคือรูปภพต้องตกนรกนั่น เมื่อเข้าสู่อรูปฌานออกจากอรูปฌานก็ตกนรกนั่นพ่อเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่เป็นฆราวาสพูดให้ฟัง คงตกนรกหมกไหมคงเป็นเทพเทวาคงไป อรูปภพหรือพรหมโลกอย่างสุดๆแล้วไง จึงเกิดความเบื่อหน่าย ไม่งั้นมันก็ไม่เบื่อหน่ายนะลูกนะ ไม่งั้นก็ไม่เบื่อหน่าย พอยิ่งมาเกิดเป็นพวกเทวดา โอ้ยิ่งหนักละสิ้นบุญก็ลงนรกปั๊บลงนรกปั๊บ กลับมาโลกมนุษย์ก็เหมือนเดิม สิ้นบุญจากโลกมนุษย์ก็ลงนรกปั๊บถ้ามี บาปกุศลคอยอยู่ เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นตกนรกอีกอยู่กันเลย มันเลยท้อไงดูพอท้อก็เลยตัดสินใจ ทำลายวัฏฏะ คือทำลายการเวียนว่ายตายเกิดนั่น วัฏวนไม่วนเวียนในการเวียนว่ายตายเกิดอีก พอตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเข้าสู่สถานที่ ที่เหนือ กามภพรูปภพและรูปภพ ไม่มาเกิดในกามภพรูปภพ อรูปภพอีกไง คือภพทั้งสามไม่เกิดอีก เบื่อ ท้อตัดสินใจทิ้งภพทั้งสามเข้าสู่คติที่เหนือบุญและเหนือบาปเรียกว่าเมืองพระนิพพาน โน่นลูกจิตมันเป็นอย่างนั้น จิตพ่อจะไม่เหมือนหมู่นี่ ในเวลาสอนนี่เราก็เอาความจริงออกสอน ว่าจะเขียนชีวประวัตินี้ถ้าไม่จริงเราก็ไม่เขียนดีกว่า หรือจริงอยู่ไม่มีสักขีพยาน ไม่เขียนดีกว่า เขียนไปแล้วผู้อ่านก็จะตำหนิติเตียนเป็นบาปเป็นกรรมเฉยๆสุดีมีสักขีพยานถ้าติเตียนก็มาดูของจริง นั่นไอ้ตัวนั้นสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่สุดเลย หลักคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ลูกเป็นหลักคำสอนที่เป็นตำนานมา ยาวนาน 2,500 กว่าปีแต่เป็นตำนานที่เป็นความจริง เมื่อเรานำตำนานนั้นมา พินิจพิจารณาไตร่ตรองและปฏิบัติดูเราจะทราบว่าเป็นตำนานที่เป็นของแท้เป็นของจริง หนึ่งไม่มีสอง แต่ถ้าใครศึกษาความรู้เฉยๆก็คิดว่าเป็นตำนาน นรกก็เป็นตำนานสวรรค์ก็เป็นตำนาน พรหมโลกอรูปภพเมืองพระนิพพานเป็นตำนานที่เล่าขานเพื่อต้องการเป็นเจ้าลัทธิ สำหรับผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ คิดอย่างนั้นหากแม้นอยู่ในพุทธศาสนาก็ตาม ผู้ที่เป็นสัมมาทิฏฐิเขาไม่นึกไม่ถึงไม่ตองทางด้านที่เลว เขาจะนึกตึกตองทางด้านที่ดีหนึ่งเดียวแห่งความศรัทธาที่เรียกว่าอาจารยศรัทธา นั่นลูกเอาตอนนั้นแหละ ไม่ได้อยู่ที่อื่นถ้าจิตมันดิ่งลงที่นั่น มันก็หาวิธีการออกหาวิธีการที่จะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ผู้ที่เห็นก่อนหมู่ คือพระพุทธเจ้า ผู้นี้ตกนรกจนเบื่อหน่าย เป็นพรหมเป็นอรูปพรหม เบื่อหน่าย เพราะศึกษาความรู้ดูในตำนาน พระพุทธเจ้าบางชาติก็ตกนรก สมัยที่ยังไม่ตรัสรู้เป็นโพธิญาณ บางชาติก็ตกนรกเพราะสร้างบารมีโพธิญาณบางชาติตกนรกบางชาติเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นยักษ์เป็น พวกเทพชั้นจาตุม ชั้นดาวดึงส์นิมมา ปรนิมพวกยามาพวกดุสิตเป็นหมดเลย ขึ้นไปสู่พรหมโลกเป็นพรหม จากนั้นก็เข้าสู่เป็นอรูปภพ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิหมุนไป เป็นทุกสิ่งอย่าง เป็นจนเข็ดหลาบไม่อยากจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกเพราะเข็ดหลาบ คือจนเบื่อลูก ที่แสดงว่าพวกเรานี่ยังไม่เบื่อในภพชาติที่เกิด จึงอยากเกิดเป็นมนุษย์อยากตกนรก อยากเป็นสัตว์เดรัจฉาน อยากเป็นเปรตเป็นอสุรกายแสดงว่าพวกเรายังตกนรกไม่พอใจ มันก็เลยยังประวัติในทางด้านที่เลวบ้างและด้านที่ดีบ้างมีคู่กันไป ระหว่างภพของพวกสุคติและทุคติควบคู่กันไป เหนือสุคติและทุคติที่ ทิ้งสมมุติ ที่เรียกว่าวิมุตติหลุดพ้นจากสมมุตินั้น ผู้นั้นต้องเบื่อหน่ายจริงๆคือเกิดจนเบื่อหน่ายเกิดในนรกเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกาย พวกเป็นเทพเทวาเป็นพรหมเป็นอรูปภพ เป็นทุกสิ่งอย่างในภพทั้งสามจนเบื่อหน่าย ผู้นั้นลูกจึงตัดสินใจได้ ถ้าไม่เบื่อหน่ายก็ตัดสินใจไม่ได้ลูกนั้น อะไรเป็นเครื่องวัดใจ ใจเป็นเครื่องวัดแห่งคุณงามความดีระดับ ถ้าเป็นน้ำวัดก็เป็นน้ำ ของพวกในช่าง ที่ต้องการความเที่ยงตรงที่สุดใจตัวนั้นลูกนั้นเป็นน้ำวัดระดับแห่งความเที่ยงตรง เมื่อมันเที่ยงตรงเมื่อไหร่มันก็ไม่วอกแวกคลอนแคลนมันไม่ไปไหนละ มันก็เข้าสู่คติที่เที่ยง ไม่เอ็นไม่เอียงอีกคือเมืองพระนิพพานนั่นมาเข้าไปตรงนั้น อย่างนั้นเราจะกลับมาเวียนว่ายตายเกิดทำไม กลับมาแล้วก็มีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้ ถ้าผู้ที่ต้องการเกิดอยู่ก็แสดงว่าไอ้หมอนั่น ยังเกิดไม่อิ่ม ยังไม่พอในลูกเนี่ยตกนรกก็ยังไม่พอจึงกล้าทำชั่ว ดีต้องการสุคติภูมิในโลกของมนุษย์แสดงว่ายังเกิดไม่อิ่มพอในโลกมนุษย์ บางคนเกิดไม่อิ่มพอในโลกของพวก สัตว์เดรัจฉานพอเป็นมนุษย์ปั๊บอยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ยอยากจะเป็นนกอยากจะเป็นพวก กระต่ายอยากจะเป็นพวกสุนัขอยากจะเป็นพวกช้างพวกเก้งพวกกวางไป ผลสุดท้ายก็อยากเป็นพญาครุฑพญานาคไปกราบไหว้ บวงสรวง พึ่งสัตว์นั่น พึ่งสัตว์ตำราของพวกพราหมณ์นี่เขาให้พึ่งสัตว์แสดงว่าการเวียนว่ายตายเกิดยังไม่อิ่มพอ พึ่งหนูบ้างพึ่งกระต่ายบ้างพึ่งวัวพึ่งควายพึ่งช้าง ตำราในการพึ่งสัตว์ของประเพณีโบราณก็มาจากพวกฮินดูและพวกพราหมณ์ ผลสุดท้ายทุกวันนี้ก็เลยไปพึ่งสัตว์เดรัจฉานขนาดใหญ่ที่เป็นงูพิษคือพญานาค แสดงว่ากลุ่มนี้ยังเกิดไม่พอ ยังต้องการเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหลายภพหลายชาติหลายล้านภพหลายล้านชาติต่อไป จึง มีจิตที่ตกต่ำเรียกว่าจิตตกต่ำตกระกำลำบาก เป็นมนุษย์ไม่พอต้องการเป็นสัตว์เดรัจฉานกราบไหว้สัตว์เดรัจฉานเป็นอาจารย์ แสดงว่ากลุ่มนี้ยังเกิด ยังไม่เบื่อหน่ายคือเกิด ยังไม่เบื่อหน่ายในโลกสัตว์เดรัจฉาน อยากเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกนั่นลูกนั่นเหตุผลคือความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่า เกิดอิ่มไม่ใช่ว่าเกิดอิ่มพอแล้วยังจะกลับไปตรงนั้นอีกไม่ลูก เหมือนกับเรากินข้าวอิ่มใครจะกินได้อีกล่ะ กินได้อีกไหมกินน้ำอิ่มก็กินไม่ได้ กินสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่มันอิ่มแล้วมันก็กินไม่ได้ลูกนั้น พอมันแน่นแล้วมันกินไม่ได้ อยากได้จุดนั้นแล้วพอได้มาแล้ว มันอิ่มแล้วมันก็อยากได้สิ่งใหม่ ข้าวของภายนอก เพราะจิตมันทะเยอทะยานอยากแต่เมื่อกินอาหารอิ่มแล้วไม่สามารถกินได้อีก เหมือนกันลูกนั้น ผู้ที่ตกนรกหมกไหมนั้น ไม่ใช่เป็นการแสวงหาเป็นการอิ่ม มันอิ่มพอของมันลูกนั้น ที่เกิดในนรกมันก็โอ้ยเบื่อหน่ายมันอิ่มแล้ว อิ่มพอไม่อยากจะกลับไป คนกินข้าวอิ่มในลูกนี้ไม่เหมือนแสวงหาของ ถ้าแสวงหาของนี่มันไม่อิ่ม ทิ้งตัวนี้แล้วไปตรงนั้นทิ้งตรงนั้นแล้วไปตรงนี้นี่อากัปกิริยา ของสมมุติที่ลักษณะเปรียบเปรยทางธรรมไง แต่ถ้าเกิดในภพทั้งสามมันอิ่มมันเหมือนกินอาหาร กินอิ่มแล้วมันไม่กินอีกกินเข้าไปไม่ได้มันก็อ้วกออกมันอิ่ม เมื่อมันอิ่มพอในการเกิดมันก็ไม่คิดที่จะเกิดอีกเพราะมันอิ่มแล้วไง เกิดในโลกมนุษย์ก็ไม่อยากเกิด สังเกตหลวงปู่ตั้งแต่เป็นฆราวาสนี่ เราตั้งปณิธานจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก ถ้ารู้ตัวว่าเกิดในเมืองฟ้าชั้นไหนถ้ายังไม่สิ้นอาสวะก็จะภาวนาละกิเลสที่นั่นแสดงว่ามันอิ่มพอในการเกิดเป็นมนุษย์ แต่ยังมีจิตประวัติอยู่ว่า ถ้ายังไม่สิ้นอาสวะจะไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก เทพชั้นใดชั้นหนึ่งแล้วจะภาวนาละกิเลสที่นั่นไม่กลับมาเกิดในโลกของพวกกายทิพย์อีก แสดงว่าอิ่มพอ อิ่มที่สุดในการเวียนว่ายตายเกิดนั่นลูกผู้อิ่ม งั้นตำนานในพุทธศาสนานี่ที่เล่าขานมา 2,500 กว่าปีนี่ถ้าผู้ไม่ปฏิบัติจะไม่รู้ไม่ทราบเลยว่าเป็นความจริง จะคิดว่าเป็นเพียงตำนานเล่าขานต่อกันมาหลอกเด็ก หลอกกันต่อกันมา 2,500 กว่าปี จิตของสัตว์โลกก็เลยรวมเป็นจิต ที่มีแต่บาปอกุศลเข้าไป หาความจากความจริงไม่ได้ จนถึงปัจจุบัน และก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปต่อไปต่อไปถ้าเราไม่แก้ไขไม่พัฒนาจิตของตัวเองก็จะเป็นลักษณะนี้ต่อไปต่อไป ถ้าผู้นั้นเพียรพยายาม ปรับปรุงแก้ไขจิตของตัวเอง ให้มันอิ่มพอในการเกิดจ้ะ สถานที่หนึ่ง เป็นสถานที่ที่ไม่กลับมาเกิดให้ทุกข์ยากตกและกรรมลำบาก เป็นสถานที่ที่มีความสุขตลอดกาล หรือตลอดอนันตกาลแล้วแต่ที่จะใช้คำพูด สถานที่นั้นเป็นสถานที่ ที่คนไปแล้วมันมีความสุขมากไม่คิดที่จะกลับออกมาอีกนี่ เห็นภพทั้งสาม กามภพรูปภพและอรูปภพ เหมือนกองขยะหรือเหมือนหลุมมูดหลุมคูด ไม่คิดที่จะกลับมาอีก นั่นลูกเมืองพระนิพพานเป็นอย่างนั้น มองเห็นภพทั้งสามเห็นอรูปภพ เห็นพรหม เห็นพวกกายทิพย์ เทวบุตรเทพธิดาเห็นมนุษย์ พวกนี้เห็นพวกนี้เหมือนกับกองมูดกองคูถ ไม่ต้องไปพูดถึงสัตว์เดรัจฉานเปรตสุรกายและนรกลูกเห็นมนุษย์เห็นพวกกายทิพย์เทบุตรเทพธิดาเห็นพวกกรมเปรียบเสมือนกองมูดกองคูถนี่ลักษณะเปรียบเปยแห่งเมืองพระนิพพานลูกนั้น สุขขนาดนั้นไง แต่พวกเรายังใจไม่ถึงจิตมันยังไม่ถึงใจมันยังไม่นำพาไป เพราะว่ามันชอบอย่างการเกิดอยู่มันก็ลำบากลูกนั้น ถ้า ผู้ที่เกิดอิ่มแล้วพอแล้วจึงจะตัดสินปัญหาได้ งั้นเราก็ทำไปลูกนั้นเดินโยกมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระไป ตั้งใจที่จะพึ่ปฏิบัติแต่คุณงามความดีเพราะคุณงามความดีอิ่มไป ความชั่ว อิ่มไม่เป็น เราต้องเข้าใจนะว่าความชั่วนี้อิ่มไม่เป็น แต่คุณงามความดีอิ่มเป็น บริโภคแล้วอิ่ม อิ่มแล้วมีความสุข บริโภคคุณงามความดี แต่ถ้าบริโภคความชั่วอิ่มไม่เป็นทุกข์ หิว ความชั่วเปรียบเสมือนการหิวโหย หิวอาหาร หิวทุกสิ่งอย่างนั่นลูกความชั่วแต่ความดีเหมือนกับเรากินอาหารที่ปราณีต อยู่อย่างผาสุกเย็นใจนี่ลักษณะเปรียบเปรยทางธรรมกับทางโลกพูดถึงบุญและบาปพูดถึงตำนานเล่าขานเรื่องบุญและบาปให้ลูกให้หลานฟังว่า เป็นตำนานที่เป็นของจริง ไม่ใช่ตำนานที่เล่าขานหลอกเด็กหลอกสัตว์โลกเล่นแต่เป็นความจริงถ้าใครนำมาประพฤติปฏิบัติจิตใจ ที่มัน มืดบอดหรือจิตใจที่มันเศร้าหมองจิตมีแต่ความทุกข์มันก็จะเริ่มฉายแสงสว่าง ให้เห็นความสุข สุขนี้เป็นสุข ที่ทางโลกไม่มี หากเป็นสุขที่เหนือทางโลก เป็นสุขที่อิ่มรู้ได้เฉพาะตนไง แต่ทางโลกว่ากินข้าวนี่อิ่ม จะรู้ว่ากินข้าวอิ่มแต่นี้มันเป็นสุขด้วยคุณงามความดีที่สร้าง อิ่ม แบบมีความสุข ไม่ใช่อิ่มแบบกินของหนัก แต่ว่าอิ่มทิพย์ ก็ใช่ลูกนั่นเพราะบุญกุศล ที่เราประพฤติปฏิบัติแล้วนั้นถ้าได้อิ่มแล้วเป็นของทิพย์ไง อิ่มตัวนี้จะอิ่ม แล้วก็จะมีความสุขตลอดนาฏการนะพ่อขออนุโมทนาลูกสาธุ จันสู้อยู่